โจทย์ของผู้ชมที่ปรึกษามาในวันนี้นะครับก็คือต้องการเงินด่วนนะครับแล้วก็ยืมออนไลน์ รู้ผลไวนะครับที่สำคัญถ้าเป็นไปได้เลย ไม่ใช้สลิปเงินเดือน ก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้นะครับในหัวข้อเรื่องของ 5 เงินกู้ด่วนนะครับที่ไม่ใช้สลิปแล้วก็รู้ผลไวนะครับยืมออนไลน์ได้เลย สรุปอัปเดตในไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 นี้ครับ Say hi ครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับ PepperMoji Variety นะครับช่องสาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปครับ 5 แอปเงินกู้ด่วนนะครับที่ถูกกฎหมายด้วยนะ ไม่ใช้สลิปรู้ผลไวในไตรมาส 4 ไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 นี้มีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับมาพบกับตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนี้เนี่ยเขาเป็นสินเชื่อที่กู้ผ่านแอปนะครับชื่อว่า Welti ครับผมก็ปีที่แล้วเขาเคยปิดให้บริการไปพักหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เขากลับมาเปิดให้บริการแล้ว เราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ใน Facebook เขาได้ครับผม ตัวนี้นะครับเขาจัดเป็นสินเชื่อประเภท Pico Finance ครับ แต่ว่ากู้ผ่านแอปมือถือนี่แหละครับ โดยที่ผู้สมัครจะต้องอายุ 20-65 ปี วงเงินที่ให้กู้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ 15-36% ต่อปีครับก็วิธีสมัครนะครับสินเชื่อตัวนี้นะครับให้สมัครผ่านแอป Welti เท่านั้นนะครับ นี่เลยแอป Welti มาถึงตัวที่2นะครับตัวนี้เนี่ยซาไปเหมือนกันในปลายปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าจุดเด่นของเขายังเหมือนเดิมนะครับแน่นอนครับตัวที่ 2 นี้ก็คือ Money Thunder ครับเป็นของบริษัท SCB Abacus นี่เองนะครับในเครือไทยพาณิชย์นะครับอายุผู้กู้นะครับตั้งแต่ 20-65 ปีนะครับแล้วก็วงเงินให้กู้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 100,000 บาทครับดอกเบี้ยนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเลยไม่เกิน 25% ต่อปีครับส่วนวิธีสมัครนะครับก็ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน Money Thunder นะครับดาวน์โหลดได้บน iOS และ Android เลยครับถัดมานะครับตัวที่ 3 แล้วนะฮะสินเชื่อ Snapcash นี่เองนะครับสินเชื่อ Snapcash ยังมาแรงอยู่ รู้สึกว่า 2 เดือนก่อนนะครับปิดให้บริการไปเพื่อปรับปรุงนะครับในเรื่องของสแกนเอกสารสแกนหน้านะครับผมตอนนี้กลับมาแล้วครับอายุผู้กู้สินเชื่อตัวนี้นะครับอยู่ที่ 20-60 ปีครับแล้วก็วงเงินกู้สูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับไม่เกิน 25% ต่อปีครับส่วนใครที่ยังไม่เคยลองยืมเงินจาก Snapcash นะครับวิธีสมัครนะครับก็คือให้ดาวน์โหลดแอป YouChoose นะครับไม่ใช่ชื่อแอป Snapcash นะหลายคนทักมาว่าหาแอปชื่อ Snapcash ไม่เจอเอาแน่นอนละเพราะว่ามันอยู่ในแอป YouChoose นะครับผมตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมของสินเชื่อตัวนี้ก็คือ คุณจะสมัครสินเชื่อ Snapcash นะครับคุณต้องไม่เคยเป็นลูกค้าเก่านะครับของกรุงศรี First Choice มาก่อนนะครับหรือเรียกว่าไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆของค่ายกรุงศรี First Choice มาก่อนนี่เองครับมาถึงตัวที่ 4 แล้วนะครับสินเชื่อ S Easy Cash นะครับโดยที่สินเชื่อตัวนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับก็มีแบบปกตินะครับแล้วก็แบบนาโนนะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยอายุผู้กู้ต้อง 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ ส่วนวงเงินกู้นะครับของแบบปกติหรือ S Easy Cash นะครับก็อยู่ที่สูงสุด 20,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น S Easy Cash Nano นะครับจะอยู่ที่สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเป็น S Easy Cash นะครับผมดอกเบี้ยจะไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับส่วนถ้าเป็นแบบ Nano นะครับดอกเบี้ยจะไม่เกิน 33% ต่อปีครับผมโดยที่วิธีสมัครของสินเชื่อทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเราจะต้องสมัครผ่านแอป Shopee เท่านั้นนะครับผมที่เพิ่มเติมสินเชื่อตัวนี้ก็คือว่าเราต้องได้รับเชิญด้วยครับผมถ้าใครนะครับเป็นลูกค้า Shopee เขาอยู่แล้วนะมีแอป Shopee นะแต่มันไม่ขึ้นเมนูให้สมัครนะครับวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับโทรไปที่ Shopee ได้นะครับแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เขานะครับว่าเราเป็นลูกค้าของ Shopee นะช่วยตรวจสอบคุณสมบัติเราด้วยนะครับแล้วให้ขึ้นเมนูให้เราด้วยครับผมบางคนเข้าเกณฑ์เขาก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมาให้สมัครนะครับบางคนไม่เข้าเกณฑ์ก็ไม่เด้งครับถ้าไม่โทรไปถามเลยมันก็จะไม่เด้งขึ้นมาครับส่วนสินเชื่อตัวสุดท้ายในวันนี้ตัวที่5นะครับ Line BK ครับผมแน่นอนคุ้นหูนะครับที่อัปเดตนะครับตอนนี้ Line BK มี 2 แบบอีกเช่นกันนะครับคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับก็คือมีแบบ Line BK ให้ยืมแล้วก็ Line BK ให้ยืมแบบ Nano นะครับโดยที่ผู้สมัครนะครับจะต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปีนะครับวงเงินกู้สูงสุดนะครับถ้าเป็น Line BK ให้ยืมนะครับก็วงเงินกู้จะสูงสุด 800,000 บาทหรือ 5 เท่าของรายได้นะครับแต่ถ้าเป็น Line BK ให้ยืมแบบ Nano นะครับวงเงินกู้สูงสุดจะอยู่ที่ 100,000 บาทเลยครับถัดมานะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเป็น Line BK ให้ยืมนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับแล้วถ้าเป็น Line BK ให้ยืมแบบ Nano นะครับอัตราดอกเบี้ยจะสูงสุดไม่เกิน 33% ต่อปีนะครับตามที่กฎหมายกำหนดครับส่วนวิธีสมัครนะครับแน่นอนหลายคนใช้ Line BK อยู่แล้วนะครับอาจจะออมทรัพย์อะไรพวกนี้อยู่แล้ว สมัครผ่านแพลตฟอร์ม Line BK ครับตัวนี้ถ้าจะเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของถ้าเราเป็นอาชีพอิสระนะครับกู้ได้ไหมกู้ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เดินบัญชีกสิกรไทยนะครับเราอาจจะต้องเพิ่มเติม statement เข้าไปให้เขาด้วยนะครับถ้าเขาเรียกเอกสารนะเป็นยังไงครับมาไวไปไวนะครับกับ 5 เงินกู้ด่วนไม่ใช้สลิปรู้ผลไวและก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับในไตรมาส 4 นะครับไตรมาสสุดท้ายแล้วของปี 2566 นี้นะครับใน 5 ตัวนี้นะครับใครมีแล้วกี่ตัวนะครับคอมเมนต์ประสบการณ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับมาพูดคุยกันครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ